สวัสดีครับ เย็นวันนี้ผมจะมาปลูกกล้วยนะครับ เป็นกล้วย พันธุ์มงคลนะครับ ก็คือกล้วยเทพพนมครับ ช่วงนี้เขา ฮิตกล้วยใบด่างกัน เราไม่มีกำลังเราไม่มีศักยภาพพอที่จะซื้อกล้วยใบด่างเนาะ กล้วยใบด่างเนี่ยต้นหนึ่งก็หลักหมื่นนะครับ บางต้นเนี่ย เป็นแสนเลย วันนี้ น้องสาวเอาพันธุ์กล้วยนะครับเป็นกล้วยเทพพนมมาฝากครับ ฟรีครับ <laughs> น้องให้มาฟรีน้องจากที่ปากช่อง อ่าเป็นกล้วยมงคลครับ ถึงจะไม่ด่างแต่ก็เป็นกล้วยมงคลนะครับที่ ที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ เขาบอกว่า กล้วยนี้ ใช้ในพิธีมงคลต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนาะกินได้ด้วยรสชาติอร่อยนะครับเหมือนกล้วยน้ำว้าทั่วๆไป แต่เนื้อของกล้วยเนี่ยมันจะ เหนียวกว่านะครับก็คือ มันอร่อยกว่ากล้วยน้ำว้านะครับรสชาติเหมือนกล้วยน้ำว้าแต่เนื้อมันอ่ะ เนียนกว่าเหนียวกว่านะครับ เดี๋ยวมาปลูกกันเลยครับ พื้นที่ผมมีนิดเดียวครับ ที่เหลือน้ำมันท่วมหมดแล้ว จุดนี้ เอาดินนะครับดินที่ขุดบ่อเนี่ยมาถมนะครับก็เลยมีพื้นที่ที่พอปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัวแล้วก็ผลไม้ ก็มีอะไรก็ปลูกลงไปนะครับแซมกันลงไปเพราะว่า แต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ย มันต้องการธาตุอาหารแตกต่างกันไปแล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันเป็นลักษณะเขาเรียกว่าอะไรภาวะพึ่งพิงกันนะครับต้นไม้หลายชนิดเนี่ยมันจะพึ่งพิงกันหรือถ้ามันรบกวนกัน เราก็สางใบแต่งกิ่งนะครับเช่นถ้าต้นกล้วยมันใหญ่มากเราก็ ตัดใบเนาะสางใบให้มันเหลือน้อยๆเพื่อที่จะให้พืชผักสวนครัวรวมถึงผลไม้ที่เราปลูกเนี่ยได้รับแสงแดดนะครับหรือไม่งั้นถ้ามันจำเป็นจริงๆถึงเวลานะครับ มันแย่งอาหารกันแย่งแสงแดดกันนะครับ เราอาจจะตัดต้นไม้บางชนิดนะครับที่ ที่เราเห็นว่าความสำคัญน้อยกว่านี้ออกก็ได้นะครับเดี๋ยวมาปลูกกันเลยครับได้มาทั้งหมดสี่ต้นนะครับ ข้างหลังผมเนี่ยมีตะไคร้เนาะ มีมะเขือมะเขือกำลังออกดอกเลยครับมีแค แคนี้เป็นแคสีส้มนะครับดอกสีส้มหรือสีแดงนั่นเองครับ มี ฝรั่งนะครับ มะละกอหลายอย่างเลยครับ ปลูกผสมกันไปครับพื้นที่มันจำกัดครับนิดเดียว ผมขุดหลุมค่อนข้างกว้างนะครับก็ประมาณสักห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนะครับกว้างคูณยาวห้าสิบคูณห้าสิบนะครับกว้างห้าสิบยาวห้าสิบแต่ความลึกเนี่ยก็พอประมาณเนาะประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตรพอพอหน่อกล้วยเขาตั้งได้ครับ สาเหตุที่ ขุดหลุมกว้างๆนะครับ เพราะว่าเป็นการป้องกันหญ้า หญ้ามันมารบกวนต้นไม้ที่เราปลูกนะครับต้นกล้วยที่เราปลูก หญ้ามันขึ้นเร็วมากๆเลยครับ ช่วงหน้าฝนนี่ครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผสมดินก้นหลุมเนี่ย โดยปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักใบไม้ครับ ทำเอง เอาใบไม้ในสวนเราในบ้านเราเนี่ยครับมาหมักครับ ใส่ไปสักสองกรัมพอนะครับ เวลาปลูกกล้วย พ่อแม่สอนมาเลยว่า ห้ามใช้ขี้วัว ยกเว้นถ้าเป็นปุ๋ยหมักนะครับขี้วัวมันหมักแล้วเนี่ยใช้ได้ ถ้าเราใช้ขี้วัว ขี้วัวใหม่เนาะขี้วัวที่ ตามคอกเนี่ยครับ มาลองก้นหลุมหรือมาผสมดินปลูกเนี่ย ปัญหาที่จะตามมาก็คือกล้วยจะเป็นหนอนกอครับเป็นโรคหนอนกอหรือโรคตายพายครับ มีด้วงครับมีหนอนโยนให้ปลาเลยครับ นี่เลยครับ ทรงสวยมากครับ คนที่เขาขุดมาให้เนี่ยเขาขุดเป็นนะครับ รากมีติดนิดเดียวเลยผมไม่ต้อง ไม่ต้องปาดรากทิ้งนะครับปกติเราจะต้องปาดรากทิ้งให้เขาแตกรากใหม่นะครับมีติดมานิดเดียวเองครับ พร้อมปลูกเลยครับอย่างนี้ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปตัดต้นแล้วเพราะว่า มันเป็นใบเขาเรียกอะไรอะ ลักษณะใบยัง ยังไม่โตมากนะครับต้นยังไม่โตมากนะครับต้นต้น หน่อมันยังไม่โตมากมันเป็นเป็นช่วงเป็น ใบดาบอยู่นะครับ มันสามารถปลูกได้เลยไม่ต้องไปตัดต้นให้มันเสียหายนะครับ เหยียบให้แน่นเลยครับกดให้แน่นครับ กบดินพอเป็นหลุมนะครับ ให้น้ำขังได้ครับ ยังไงที่ตรงนี้มันสูงอยู่แล้วน้ำไม่ท่วมขังแน่นอนนะครับน้ำระบายลงไปด้านล่างแน่นอนแล้วก็คลุมด้วยฟางนะครับห่มดินครับ ดูฟางครับ เชื้อราขาว ฟางกองนี้ มีเห็ดฟางงอกอยู่ตลอดนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเชื้อราที่เป็นประโยชน์แหละครับเชื้อราขาวแบบนี้ครับ พลิกคว่ำเลยครับ ให้เชื้อราเขาอยู่ด้านล่างครับ อย่างนี้ครับ มันจะมีประโยชน์มากๆเลยครับ ห่มดินแบบนี้ช่วยป้องกันหญ้าเนาะ ป้องกันหญ้าเขา มาลุกโคนต้นกล้วยเราครับ นี่ครับสังเกตดูพอเราห่มดินนะครับ หญ้ามันก็จะไม่งอกบริเวณจุดที่เราห่มดินครับต้นนี้ ฝรั่งไม่น่าจะรอดนะครับลุ้นกันอีกที แต่ก็ต้องดูแลกันไปครับ อ้าว หลุมต่อไปเลยครับ โอ้ ปลูกห่างกันสักหน่อยนะครับ อยากปลูกอยู่ครับกล้วยด่างอะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าปลูกแล้ว มันขายได้ราคาแน่นอนครับ แต่ไม่มีศักยภาพที่จะไปซื้อมาครับ เทพพนมเนี่ย หน่อพันธุ์ของเขาผมเห็นลุงขายในพวกเว็บ Lazada เว็บพวกต้นไม้ต่างๆเนี่ย มันก็มีราคานะ ผมเห็นราคาขายกันห้าหกร้อยเหมือนกันถือว่า ถือว่าราคาดีครับเพราะว่ากล้วยน้ำว้า พันปากช่องห้าสิบเนี่ย หน่อหนึ่งก็หกสิบเจ็ดสิบบาทอะครับแต่พอเทพพนมเนี่ย ขายได้ห้าหกร้อยเนี่ยผมถือว่าก็แพงนะ ก็ลุ้นนะครับถ้าปลูกแล้วรอดมันขยายพันธุ์ได้เนี่ย ผมขายแค่หน่อละร้อยก็พอ นะครับกอหนึ่งได้สักห้าหกหน่อนี่ก็กอละห้าหกร้อยแล้วครับ เอาแบบพอเพียงครับ มันมีทั้งหมด สามสี่กอนี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับได้ตังค์ใช้เลยแหละครับ หมีหลบก่อนหมี โอ้ ไปเจ้าถิ่นมาแล้วไปทั้งหมดหนี หมีหมีออกไปก่อน หลบหลบก่อนหมี อ้าวนี่นี่ดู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 นี่ไปเปิ้ไปนั่นแหละ คลุกเคล้ากันนิดนึงครับ นี่มันมีรากอยู่ครับ ต้องเอารากออกครับ โอ้ผมกรรไกรตัดไม่ได้เอามาครับไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเอากรรไกรตัดดีกว่าครับ หนีไปก่อนแล้ว ตัวแสบไปก่อน นี่ครับดูรากเขาครับ ตัดออกให้หมดเลยนะครับให้เขาแตกรากใหม่ครับ ถ้าเราตัดออกหมดรากใหม่เขาจะแตกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ โอเคหนีออกไปก่อน อ้าว โอเคนะครับ วันนี้ก็ อากาศเริ่มจะครึ้มมืดแล้วนะ มันค่ำแล้วน่าจะประมาณหกโมงครึ่งละ ประกอบกับ กล้องกล้องถ่ายรูปผมนะครับกล้องวิดีโอผมเนี่ยแบตจะหมดด้วยไม่ได้ชาร์จแบตไว้ ก็ จะปลูกอีก อีกต้นหนึ่งนะครับหลุมตรงนู้นครับครับ ปลูกตรงนู้น แล้วก็เหลือไว้หนึ่งต้นเดี๋ยวเอาไปฝากพี่สาวเนาะให้พี่สาวลองปลูกดูครับเผื่อ ของคนใดคนหนึ่งนะครับรอดตาย ก็จะได้มีมีพันธุ์ขยายต่อนะครับ ในวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ <laughs> หมี